สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเป็นงานUSA ล็อต SP นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า200 ถึง 250 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น
230
200 ถึง 230 ชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจาก30 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งนะคะลูกค้าจ๋าเลกกิ้ง
ค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋าวันพุธที่สดใสนะคะลูกค้าจ๋าวันที่
ว้าย
15นะคะลูกค้าจ๋าที่สดใสนะคะ
ว้าย
แล้วขออนุญาตไปต่อเลยไม่รอเลยแล้วกันนะลูกค้าจ๋ากับโปรโมชั่นของเรานะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนะลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคคุณพี่จ๋าปกติราคา
ค่ะ ค่ะ
7,000 ไม่ต้องโอนมานะลูกค้าจ๋าไม่ต้องโอนมานะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยคุณพี่ขาในราคา 5,500 บาทลดเลยทันทีต่อกระสอบนะคะลูกค้าจ๋า 2,000 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะคะลูกค้าจาก30 บาทนะลดเหลือประมาณการ 24-25 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้า ดลูกค้าสุดคุ้มลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าของเดือนพฤศจิกาของเรา ลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านที่เป็นสมาชิก BUC นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิก BUC นะคะลูกค้าจ๋าแต่ละเดือนเรามีโปรโมชั่นจัดขึ้นให้ เดือนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้ค่ะ รายการนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราจัดโปรให้ยั่วๆกันเลยทีเดียวจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า 7,000 ไม่ขายเอาไปเลยค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
5,500 บาทค่ะ เอาไปเลยเอาไปเลย 5,500 บาทจ้า ลดเลยทันทีต่อกระสอบ 2,000 บาทโปรเยอะๆโปรคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะ
ปาดคุ้มมาก
ต้นทุนนะจาก 30 บาทลดเหลือ
ค่ะ
24 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะ คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ เอวยังเสียยังตายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะมีค้ามาหมดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นเนื้อออกกำลังกายโยคะฟิตเนสได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้ของเขายืดได้ค่อนข้างเยอะนะคะคุณพี่ขาเนื้อผ้ายืดได้ค่อนข้างเยอะคน
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไซส์ S ใส่ไซส์ M ได้คนไซส์
ได้
M ใส่ไซส์ L ได้
ได้
นะลูกค้าจ๋าสามารถใช้งานด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นออกแนวคล้ายๆกับสปอร์ตแนวกีฬาค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะใส่เล่นโยคะก็ได้ฟิตเนสก็ได้ออกกำลังกายก็ดีค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เป็นกางเกงเลกกิ้งค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะ เป็นเนื้อผ้ายืดหยุ่นค่ะ ลูกค้าจ๋า สุดคุ้มลูกค้าจะใส่ซับกับ ชุดเดทก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจะใส่ซับกับเสื้อตัวยาวก็ได้นะ
ได้จ้ะ
ลูกค้าอยู่ในนี้นะคะสุดคุ้มและยิ่งตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นให้สำหรับสมาชิกบัคทุกท่านจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะโปรยั่วมากไม่ใช่มีเพียงรายการเท่านี้ค่ะคุณพี่คะ10 รายการนะคะลูกค้าจะ10รายการของเรานะคะสามารถดูรายการได้นะลูกค้าจะพนักงานแจ้งไม่ทั่วถึงยังไงสามารถดูจากหน้า
ค่ะ ค่ะ
Facebook ก็ได้เว็บไซต์ก็ดีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นทักหาแอดมินก็ได้หรือเป็นพนักงานขายโดยตรงก็ได้เพราะโปรแต่ละเดือนของเราจะหมุน
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันไปนะคุณพี่จ๋าบางเดือนจะเป็น1แถม1บางเดือนจะเป็นโปรราคาพิเศษนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่รอบแล้วแต่เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้านะคะวันพุธที่สดใสนะคะลูกค้าจ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงของเรานะคะลูกค้าจ๋าพบเจอกันกับกางเกงเลกกิ้งค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหนนะเดี๋ยวเราพบกับอีกหนึ่งรายการต่อจากนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไปหมดเลย
หมดเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะสำหรับสมาชิกโปรยั่วๆนะคะอย่าลืมนะคะลูกค้าจ๋าใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็น
เขาอยากไปนะ
เนื้อแบบโยคงโยคะเยอะนะแบบเป็นออกกำลังกายบางตัวขายได้ตัวละ300-400เลยนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าแต่ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเขาใส่เล่นสไตล์แบบนี้ค่ะคุณพี่ค่ะโยคะ เนี่ยค่ะเนี่ยอาดิดาสด้วยนางจ๋าอันนี้อาดิดาสด้วย
ของหนูวิกตอเรียค่ะพี่แอ๋วค่ะ
จ้ะตัวนี้อาดิดาสนะคะคุณพี่ค่ะ
ป้า ดอ่ะอาดิดาสประชันวิกตอเรียค่ะอุ้ย
ได้เลยค่ะ
สวยนะ
เป็นแบบกางเกงแบบออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงฟิตเนสนะคะลูกค้าจ๋ามีปนมามีคะมานะคะคุ้มมากค่ะคุณพี่จ๋าคุ้มมากนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคคือเราอยากให้ลูกค้าเป็นทุกท่านเลยไม่ได้เล่นโปรเดือนนี้เรารอโปรเป็นเดือนหน้าก็ได้นะลูกค้าจ๋าลองดูเป็นโปรของเดือนถัดไปก็ได้นะลูกค้าจ๋าบางรายการนะลดเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
2-3 พันกันเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นรายการนี้นะคะลูกค้าจ๋าจาก
ค่ะ
7,000 ไม่ขายเอาไปเลยค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปเลยนะคะคุณพี่จ๋าในราคา
ค่ะ
5,500 บาทค่ะ อุ๊ยขออภัยลูกค้าด้วยกระสอบนี้ต้องลด 1,500 ลดต่อกระสอบนะคะคุณพี่จ๋าลดต่อกระสอบนะ
ยังไงคะ อ๋อ
1,500 บาทจ้า ที่บอกว่า 2,000 นางไม่ค้านเลยอ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ฟังเลยค่ะพี่เอาค่ะ
7,000 นะคะลูกค้าจ๋าขาย
ค่ะ
5,500 บาทลดต่อกระสอบ
ค่ะ
1,500 บาทค่ะ
ป้า คุ้มมากคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะเป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด
อุ๊ยคุ้มมา ก
A สุดคุ้มลูกค้าจ๋าต้นทุนลดสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าหลากหลายแบบนะ ได้ทั้งแบบว่าออกกำลังกายก็มีนะคะ อยู่ในนี้ ลูกค้าจะใส่ออกกำลังกายก็ได้นะคะ จะใส่เป็นลำลองก็ได้ หรือจะใส่นอนก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงเพราะว่าส่วนมากเขาออกจะเป็นแนวกีฬานิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าไนกี้อาดิดาสนะลูกค้าจ๋าโอนาวีนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าไม่ใหม่เนาะ
ค่ะ จ้ะ แต่สวยอ่ะ ค่ะ ใหม่มาก
ไม่ใหม่ผ้าดีดีคุณพี่ค่ะ
ใช้แล้วนะคะ
ผ้าดีมากด้วยค่ะที่เราวางลงตอนนี้คือลูกค้าจ๋าสายวิ่งสายโยคะสายออกกำลังกายได้หมดเลยนะ
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
ตัวหนึ่งซื้อค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างแพงนะคุณพี่จ๋าแต่อยู่ในนี้นะคะคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกนะคะต้นทุนปกติ30
ใช่ค่ะ ค่ะ
บาทตอนนี้ก็ลดเหลือประมาณการ 24-25 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า24-25 บาท ลูกค้าได้หลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าวิกตอเรียก็มาอาดิดาสก็เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าวิหลากหลายแบรนด์มาก ลูกค้าอยู่ในนี้นะคะ แนะนำเลย ลูกค้าจะ CF เป็นกระสอบนี้ก็ได้นะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้ามีพร้อมจัดส่ง ยิ่งเป็นสมาชิกกับ BUC นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้นะคะ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลย ลูกค้าจ๋าไม่ใช่มีแค่หมวดนี้หมวดเดียวนะที่จัดโปร สินค้าหลากหลายรายการนะคะ สนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอุ๊ยตัว่นี้ Under ค่ะ
ใช ค่ะ โอ้สวยเลย
สวยอ่ะ
ลวดลายแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจะอู้ลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีสำหรับเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ลูกค้า CF ได้เลยนะคะ ชอบกระสอบนี้ F ได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ แต่ละกระสอบจำนวนชิ้นอาจได้ไม่เท่ากันนะคะ ประมาณการคร่าวๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเยอะเพียงไหนประมาณไหนยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้ใครชอบสไตล์แบบว่าแนวสปอร์ตหรือว่าแนวออกกำลังกาย
น้องออกกำลังกาย
ลูกค้ากระสอบนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ
เยอะมากค่ะ
ใครชอบแนวสปอร์ตแนวออกกำลังกายแนวฟิตเนสนะคะ ลูกค้าจ๋าวิวิกตอเรียอีกแล้ว
อุ้ยเยอะค่ะนางค่ะ
อุ้ยวิกตอเรียอีกแล้ว ลูกค้าสวยอ่ะลูกค้าสวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋า CF ได้เลยนะ กระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็เป็นเพียงประมาณการนะคะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 7,000 บาทน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 200-230 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะ บริษัทบัคถือว่าใจดีขออนุญาตคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าราคาเต็ม 7,000 เราว่าคุ้มไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าไม่ขายเอาไปเลยค่ะคุณพี่ขาพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเอาไปเลยค่ะในราคา 5,500 บาทค่ะ เอาไปเอาไป 5,500 บาท ลดเลยทันทีต่อกระสอบค่ะคุณพี่จ๋า 1,500 บาทจ้า จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทนะลูกค้าจ๋าลดเหลือ 24 บาทเยอะๆจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางนะคะ เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ